เอาครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ครับผมเลิกงามยามดีนะครับผมสำหรับการตัดพันธุ์ปนรอบสุดท้ายนะครับผมสำหรับไก่ทองคำแปดเก้านะครับซึ่งตอนนี้มีอายุได้เจ็ดสิบแปดวันแล้วครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องไปครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผมจากช่อง YouTube Facebook Fanpage นะครับและก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับ เรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับและก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนานะครับต้อง แฮปปี้ การเกษตร Channel ครับผมพี่น้องครับเอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับผมเราอยู่กันที่บริเวณทุ่งนาครับผมโคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามครับพี่น้องครับเนี่ยให้พี่น้องป้องไปนะครับได้เบิ่งบรรยากาศเนาะ สำหรับพื้นที่นาของเรานะครับ ในการเพาะปลูกข้าวนะครับในหลายๆแปลงด้วยกันนะครับผมและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับแปลงที่เราจะพูดถึงกันอยู่ตรงนี้นะครับก็คือ ไก่ทองคำแปดเก้านะครับผมและกับภารกิจของเราสำหรับมื้อนี้นะครับผมจะเป็นการตัดพันธุ์ปนนะครับในรอบสุดท้ายนะครับหรือว่ารอบที่สี่เนาะโดยตอนนี้มีทีมงานเรานะครับ ทีมงานแฮปปี้ของเรานะครับตอนนี้ครับผมเอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับครับผมนี่ครับผมสำหรับทีมงานแฮปปี้ของเราเนาะ ในการตัดพันธุ์ปนนะครับผม เอาก่อนอื่นนะครับผมสิมาทั้งนี้ซะก่อนนะครับ เอาให้ทีมงานตากล้องเฮาถอยจักหน่อยครับผมบัดนี้เนาะ เพื่อสิได้เห็นกันชัดๆครับพี่น้องครับสำหรับ สายพันธุ์ข้าวนะครับที่มีชื่อว่าไก่ทองคำแปดเก้านะครับซึ่งตอนนี้ มีอายุได้เจ็ดสิบแปดวันแล้วครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ เอาก่อนอื่นนะครับให้พี่น้องป้องไปนะครับเดี๋ยวเราฟังกันนะครับเกี่ยวเรื่องของการตัดพันธุ์ปนนั้นนะครับ เอ่อสิมีมีวิธีการต่างๆนะครับในการตัดแบบใดแน่นะครับเบื้องต้นนี่ ปกติแล้วนะครับเอ่ออยู่ในไฮหน้าของ การเฮ็ดท่านเขานะครับที่เวนโคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามของเรานี่สิแทบสิบ่มีหญ้าเลยนะครับผม แต่ว่าในการตัดพันธุ์ปนนะครับเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับก็มีหญ้าบางส่วนนะครับผมที่บ่สามารถ กำจัดได้เบิดนะครับรวมทั้งพันธุ์ข้าวนะครับ ที่ปนมานะครับผมยกตัวอย่างเช่นนี่ อย่างเช่นหญ้าดอกขาว บางต้นนะครับบางส่วนนี่ก็แหลมออกมาครับผมพี่น้องครับหรือว่าหญ้าข้าวนกบางส่วนเท่านั้นนะครับผมนี่ นั่นประการแรกประการที่สองเนี่ยลักษณะของข้าวที่มาปนนี่หมายความว่า สิมีลักษณะต้นสูงกว่าไก่ทองคำแปดเก้าครับพี่น้องครับ แต่ความสูงของไก่ทองคำแปดเก้านี่ความสูงนี่บ่เกินหนึ่งเมตรครับพี่น้องครับเนาะ ก็เลยมีนะครับเข่าบางสายพันธุ์นะครับที่แหลมออกมาผลปรากฏว่าสูงกว่าไก่ทองคำแปดเก้าผมยกตัวอย่างนี่นี่ครับพี่น้องครับเห็นบ่ เอาให้พี่น้องพวกไปได้เบิ้งนี่เห็นบ่นี่เข่าห่วงนี่ครับผมมาเบิ้งใกล้ๆนี่ครับนี่ มันสิมีลักษณะต้นสูงขึ้นมานี่เฮาก็เลย อ่ากำจัดมันออกนี่ครับผมโดยวิธีการก็คือตัดออกนะครับ ก็สิเหลือแต่เข่าไก่ทองคำแปดเก้านะครับ ในลักษณะแบบนี้ครับผมนี่เนาะ เอานี่ครับ นี่ทั้งสองฝั่งนี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปงามคักปันยังครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ เอาบาทที่นี่ ให้พี่น้องป้องไปนะครับได้เบิ้งนะครับ ลักษณะของข้าวไก่ทองคำแปดเก้าเรา เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เบิ้งครับเบิ้งหมากเบิ้งห่วงปาดคักปันยังครับผมนี่ จับทีคักปันยังนี่ ขนาดว่าย่ำนี่เป็นย่ำฝนนี่ครับพี่น้องครับนี่ ถ้าสมมติว่าฤดูกาลของการ ทำนานะครับในช่วงของ นาปังในรอบที่หนึ่งนะครับ ช่วงนาหนาวนาฮ้อนนี่ทั้งสีดกคักก็นี่ครับผมพี่น้องครับ นี่ให้พี่น้องป้องไปนะครับได้เบิ้งนะครับ ผม นี่เห็นบ่เอาแผ่นไปที่ มือกล้องเฮา นะครับ ผมนี่เนาะ ขณะที่ มือกล้องเฮากำลังแผ่นไปครับพี่น้องครับนี่แผ่นไม้เรื่อยเด้อ สำหรับไก่ทองคำแปดเก้านะครับเป็นข้าวที่มีอายุสั้นนะครับผมเพียงแปดสิบเก้าวันครับอายุของการเก็บเกี่ยวเนาะแปดสิบเก้ามือครับ ลำต้นแข็งแรงแต่ก็ได้ดีแล้วก็มีระแงะจับอย่างถี่เลยทีเดียวนะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเรื่องของ ผลผลิตครับพี่น้องครับนี่ ปกติแล้วนะครับบ่ว่าเสียอยู่หนาได้ก็แล้วแต่ หนาห้อนหนาหนาวหนาฝนนี่ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งตันครับผมแต่ว่ารอบเมื่อกี้ครับนาปังในรอบ ที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับฤดูกาลที่ผ่านมาหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวเนาะ หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัมต่อไร่นะครับผมนี่ ขนาดเป็นหน้าวานนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นลักษณะหน้าดำแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่บ่มีหญ้าพร้อม บ่มีข้าวแกงบ่มีข้าวปนแล้วนะครับแล้วก็มีการ บริหารจัดการเรื่องของดินเรื่องของน้ำเรื่องของปุ๋ย เรื่องของฮอร์โมนเรื่องของอาหารเสริมต่างๆผมก็เชื่อมั่นนะครับว่าถึงแม้ว่า จะเป็นช่วงฤดูฝนนะครับแต่ว่าเรื่องของผลผลิตนะครับได้มากกว่าหนึ่งตันแน่นอนนะครับโดยเฉพาะยิ่งๆนี่หน้าดำแบบนี้ผมว่า ว่าต่ำกว่าตันสามตันสี่นะครับผมเอาจังไดสำหรับมือนี้นะครับก็เลยให้พี่น้องป้องปายนะครับ ได้เบิ่งกันนะครับว่าเป็นยังไงเนี่ยเนาะเอามาเบิ่งกันสักหน่อย พอพี่น้องครับ เรื่องของการตัดพันธุ์ผลเป็นยังไงเนี่ย คุณยาย เอาเอาหลังจากที่ตัดพันธุ์ผลแล้วครับเป็นยังไงเนี่ยเอาเบิ่งกันให้ พี่น้องได้เบิ่งกันนะเอออันอัน อันที่ตัดออกแล้วเป็นยังไงนี่ครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ เนี่ยที่จริงเรามันมีบ่หลายครับผมผมยกตัวอย่างเช่นนี่เห็นบ่ ข้าวบางส่วนก็ อาจจะเป็นข้าวที่มีอายุหลายก็ไก่ทองคำแปดเก้านะครับ ก็เพิ่งถอกมานะครับ เอ่อถึงแม้ว่า ช่วงไก่ทองคำแปดเก้านะครับซึ่งมีอายุการเก็บเกี่ยวแปดสิบเก้ามื้อ แต่วันที่เก็บเกี่ยวถึงแม้ว่าข้าวที่ปนมานี่อาจจะบ่ท่านแก่บ่แล้วก็บ่ท่านสามารถเฮ็ดพันธุ์ได้บ่สามารถปนได้แต่ว่าด้วยความสบายใจนะครับ เราก็ต้องจัดการไว้ก่อนนะครับ ผมสำหรับข้าวที่ ข้าวสายพันธุ์อื่นที่ปนมาครับพี่น้องครับนี่แล้วก็บางส่วนนี่คือหญ้าข้าวนกเมื่อกี้หญ้าดอกขาววันนี้หญ้าขาวนกนี่ เป็นตัวที่มีความสำคัญนี่ครับผมนี่เนาะนี่ นี่ อันนี้นี่ก็ยังไม่แก่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ อีกอย่างหนึ่งคุณสมบัติของ ไก่ทองคำแปดเก้านี่ก็คือ เป็นข้าวที่มีอายุสั้น อายุการเก็บเกี่ยวเพียง แปดสิบเก้า วัน ก็สามารถ ตัดพันธุ์ปนได้นะครับสำหรับบว่าสิบพันธุ์ปนของหญ้าหรือว่า พันธุ์ปนของเขาสายพันธุ์อื่นๆที่มีอายุหลายก็ไก่ทองคำแปดเก้านะครับผมนี่เนาะ นี่ก็คือคุณสมบัติของ ไก่ทองคำแปดเก้านะครับผมนี่เนาะ เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรก็เลยเอาภาพบรรยากาศสดๆนะครับไม่พี่น้องป้องไปนะครับในเบื้องเนาะ เกี่ยวกับเรื่องของการตัดพันธุ์ปนในรอบที่สี่หรือว่ารอบสุดท้ายนะครับ ที่บริเวณโคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามนะครับของเรานะครับผมสำหรับข้าวสายพันธุ์แรกนะครับก็คือไก่ทองคำแปดเก้านะครับผมเอาท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผมสำหรับท่านใดที่มีความสนใจ อยากสิได้เข้าสายพันธุ์นี้นะครับผมเพื่อสินำไปเพาะปลูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลนาปังในรอบที่สามหรือว่านาปังในรอบแรกรอบที่หนึ่งในฤดูกาลต่อไปนะครับผมนี่เนาะสำหรับพันธุ์ข้าวที่มีชื่อว่าไก่ทองคำแปดเก้านะครับผมเอาสามหมายเลขโทรศัพท์ครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ครับศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองนะครับและก็ศูนย์ หก ห้าครับศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า เก้านะครับเอาจังไดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผม เอาครับผมสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงาน ขออำลาพาจากพี่น้องปกไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับพี่น้องครับนี่อุ้ยบรรยากาศท้องทุ่งนะครับผมนี่เนาะของการตัดพันธุ์ปนของเรานะครับผมเอาจวดครับพี่น้องครับ